สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พอดีกำลังทดสอบของเล่นใหม่นะครับผม นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมชมนะครับ บ้านสวยงามของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ผมถือว่าเป็น นะเด็กรุ่นใหม่นะครับยอดกตัญญูอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถด้านการขับร้องเพลงนะหมอลำลูกทุ่ง ลูกกรุงได้หมดทุกอย่างนะครับ ทุกสไตล์เลยนะครับ มาเยี่ยมชมบ้านสวยงามของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ โดยทีมงานช่างซีเกตสร้างบ้านอย่างประณีตมากครับมีแต่คนสวยใจดีนะครับทนแดดทนฝนทนร้อนได้ทุกสไตล์นะครับ นะครับงานหนักงานเบาท่านเอาหมดนะครับทีมงานสุดยอดมากๆครับของซีเกตสร้างบ้านนะครับผมนี่คือบ้านความสวยงามของน้องเขานะครับผม น้ำพักน้ำแรงนะกว่าจะได้ขนาดนี้ได้ อายุน้องขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับกว่าจะได้ถึงจุดนี้ได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ น้องเต็มที่นะครับในการหนุนเสริมพลังบวกนะครับแล้วก็ส่งต่อความสุขให้กับ ทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่ชราชน บ้านวัดโรงเรียนชุมชนก็เป็น เอฟ ซี ของน้องหมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะผมตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ไม่เคยดูหมอลำก็ต้องติดตามไปดูตลอดเลยครับผมตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากครับเจ้านาย
ครับมีบินโดรนครับ
วันนี้ก็มากับเจ้านายครับเจ้านายเชิญหน่อยครับผมอันนี้ก็ทีมงานซีเกตสร้างบ้านนะครับผม
ครับวันนี้
นี่ครับ
จะมาบินโดรนครับพาอาจารย์สมปองมาบินโดรนครับ
มีช่องหลักก็คือซีเกตสร้างบ้าน
ครับช่องหลักครับ
ซีเกตสร้างบ้านแล้วก็จะมีสมปองมีเดีย
ครับสมปองมีเดีย
อ่าเป็นทีมงานแล้วก็ล่าสุด
นาย Channel ครับ
นาย Channel เนี่ยนี่คือผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังของซีเกตสร้างบ้านนะครับ
ติดตามครับ ครับผมครับ
ก็เลยนะจะออกมาอยู่เบื้องหน้าให้ เอฟ ซี ได้รับทราบด้วยเนาะ
ครับครับอาจารย์ครับ
นะครับทำงานด้วยกันอย่างสนุกสนาน ถือว่าเรามีบุญนะครับมีวาสนาร่วมกันครับที่เราได้มานะครับสัมผัสกันมาทำงานร่วมกันแล้วก็มาเป็นแฟนคลับด้วยกันนะครับเพื่อเพิ่มพลังบวกให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะนี่ครับตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสุดยอดครับผมไปชมกันเลยขอบคุณครับ
ครับ
ประกันเบียร์รถนี่ละเอ้ยเอ้ย
เอื้อยเอื้อยนี่คือเป็นพี่ แม่น <laughs> เอื้อยคือเป็นพี่นะครับ เป็นคำ บ้านเฮาแบบน่ารักน่ารักนะครับ ฝนฝนตกมานั่นแม่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดได้บ่ถ้าฝนตกนี่
ได้
ได้อีกโอ้โหดูแดด ดูแดดร้อนขนาดไหนเนาะแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนเพิ่นก็เฮ็ดฝนตกเปียกหนาวขนาดไหนเพิ่นก็เฮ็ด นี่ครับคนไหนที่เฮ็ดงานบอกว่าลำบากลำบากนะครับ ผมยื่นตากแดดเว้าซื่อผมก็ยังเมื่อยซ้ำนี่บนบ่ได้ครับพอมาเห็นเพิ่นเฮ็ดงานแล้วมันสุดยอดแฮงครับผม โอ้ยเนาะ ครับเบื้องหลังการทำงานก็จะได้บ้านสวยครับนี่แหละครับผม ก็เก็บแบบนะครับ เพื่อที่จะไปหลังใหม่ต่อที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ นี่ครับ แบบ ในการทำงานนะครับ หลายๆที่เขาก็จะมีการประหยัดอย่างเงี้ยครับผม ไม้ ยูคาที่เป็นการทำคานทำอะไรต่างๆก็ต้องเก็บไปหมดเลยครับนี่พวกนี้นะครับ เป็นการประหยัดนะครับ มันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ นะเก็บเพื่อที่จะไปก่อสร้างหลังใหม่ต่อที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จากทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับผมข้าวเช้าไม่ได้ทาน <laughs> ครับอันนี้ฝนฝนตกนะครับ ก็มีการไถ เริ่มแล้วครับตัวนี้นี่ครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับวิวพันล้านเลยนะครับผม ใช้เวลาก็หลายเดือนกันเลยครับผมสัญญาเพิ่นเป็นปีเลยครับ แต่ก่อนเพิ่นสามเดือนครับที่นี่เฮ็ดบ่ไหวครับคนเฮ็ดหลายแห้งสัญญาให้สร้างบ้าน ขยายมาเป็นหกเดือนก็บ่พออีกครับ ตอนนี้แปดเดือนก็บ่ไหวครับผมตอนนี้เป็นปีครับ ไผเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับเพิ่นว่า ต้องสัญญาเป็นปีครับผม สุดยอดแห้งนะครับคนสร้างบ้านก็เพิ่นหลายแห้งสิเกตสร้างบ้านนะครับสัญญาต้องเป็นปีเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ก่อนอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอโรดนะครับชิวยาว <laughs> นะครับ คือคนบ้าๆเฮ็ดงานบ้าๆมันก็เลยแบบบ้าๆไปด้วยกันเหมือนทีมงานเพิ่นก็เลยบ้าๆ <laughs> บ่เล่นนะครับทีมงานเพิ่นบ่แม่นบ้าๆนะครับผมเว้าม่วนซื่อ <laughs> คือเฮ็ดเฮ็ดงานแบบ
หัวหน้าหนูก็บ้าคือกันค่ะ
<laughs> เออเออมีหัวหน้ากระบากันด้วยนะ มันก็เลยได้งานแบบดีสิละครับผมยอดมนุษย์อีหลี เพิ่นอาบน้ำให้เสาเพิ่นว่า อยู่บ้านบ่เคยอาบน้ำให้เพิ่นเลยเด้อยู่บ้านคนอยู่บ้านอันนี้มาอาบน้ำให้ดีแห้ง <laughs> อยู่บ้านอาบน้ำให้ครับเพิ่นนี่สร้างเพิ่นก็ทะนุถนอมแม่งครับเพิ่นเอาพลาสติกห่อเสาครับไอ้คนอยู่บ้านเพิ่นก็บ่อยากห่อเด้เพิ่นว่า นี่ครับเพื่อให้มัน นะครับ อยู่ระดับอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ ด้วยการห่อด้วยพลาสติกนะครับพลาสติกแล้วก็เอาน้ำ นะฮะฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราแกะแบบมาแล้วก็จะทำแบบนี้กันนะครับผม ทำให้เกิดความสุขได้ครับถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดด้วยความรัก ความตั้งใจนะครับ มันจะเกิดความสุขกับมันเพิ่นเก็บเหล็กเก็บอิฐเก็บหินเก็บปูนเพิ่นก็ยิ้มไปนะครับผม ต้องโหดทุกต้นดีนี่เป็นแนวนี่
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย ถ้าบ้านสองชั้นก็ขึ้นไปข้างบนตอนไป
เป็นค่ะ
โอ้สุดยอดเลย ดูครับ เบื้องหลังครับกว่าจะได้บ้านสวยงามนะครับ นะฮะ
ลงใส่น้ำให้เอื่อยแน่เนาะ
ต้องใช้ คนร่วมงานหลายร้อยคนนะครับผมในการทำงาน ด้วยฝีมือช่าง ยอดฝีมือของแต่ละท่านนะครับด้วย คือช่องสมปองมีเดียนี่เราจะอะไรที่เป็นเรื่องบวก เรื่องดีเรื่องงามที่เราจะส่งเสริมหนุนเสริมได้ก็บอกได้มาครับบอกมาเลยครับเป็นบุญร่วมชาตินะครับที่เราได้รู้จักกัน ทำด้วยความรักความตั้งใจผลออกมายังไงเราก็ยอมรับขอแค่เราสู้กับปัญหาอย่างมีปัญหาแล้วก็ใช้สติในการแก้ไขปัญหานะก็ฝากช่องนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านอยากให้เพื่อนถึงแสนซับนะเจ้านาย
ครับ
แล้วก็ นะนาย Channel นะครับแล้วก็สมปองมีเดียสมปองรีวิวบ้านต่างๆนะครับก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน เอ็นดูนะครับเราก็จะได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นพลังบวก ให้มากขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ส่งต่อความสุขให้กับ เอฟ ซี ของนะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ชมบ้านสวยในการบินโดรนต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผมสวัสดีครับ